ก่อนที่เราจะอธิษฐานกัน เรามาฟังถ้อยคำหนุนใจเพื่อสร้างความเข้าใจในพระคำที่พระเจ้าทิ้งไว้ให้เรา แล้วเราจะอธิษฐานร่วมกัน วิดีโอวันนี้เป็นเรื่องของคำอุปมาและข้ออธิษฐานเพื่อเตือนใจในเรื่องความพร้อมของน้ำมันในตะเกียง ในหนังสือแมทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ พระเยซูคริสต์นั่งอยู่บนเทือกเขามะกอกกับเหล่าสาวกของพระองค์ และได้ตรัสวาจาเหล่านี้แก่สาวก และนั่นหมายถึงรวมถึงพวกเราด้วย พระองค์บอกให้รู้ถึงความกระชั้นชิดถึงเวลาที่ใกล้เข้ามา พระองค์มองเห็นชีวิตการข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นกับเหล่าสาวกทั้งสิบสอง ซึ่งจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย อันตรายและการหลอกลวงต่างๆ ที่จะมาทดสอบเหล่าสาวกนั้น ด้วยน้ำเสียงที่เห็นอกเห็นใจ พระองค์ได้กล่าวกับเหล่าสาวกว่า มีผู้คนมากมายที่จะถูกนำให้หลงทาง พระองค์ไม่ได้บอกว่ามีไม่กี่คน แต่พระองค์ใช้คำว่ามีผู้คนมากมาย และมีผู้คนมากมายจะลุกขึ้นมาใช้พระนามของพระองค์ คือพระผู้ไถ่ พระผู้ช่วยให้รอด ในที่นี้หมายถึงการใช้ชื่อทุกชื่อที่จะทำให้เราเชื่อ ที่จะทำให้เราแน่ใจว่าเขาเหล่านั้นหรือวิธีการเหล่านั้นจะช่วยให้เรารอดได้ ทั้งชื่อและการสอนเหล่านั้น ก็มีเสน่ห์พอเลยละที่จะทำให้เราหลงไหลเชื่อถือ พวกเขาจะให้สัญญากับเรา ซึ่งฟังแล้วมันดูจริงและน่าเชื่อถือทีเดียว ฟังแล้วมันใช่ ฟังแล้วมันเป็นไปได้ ฟังแล้วสวยงามลื่นหู แต่ความจริงแล้วนั้นมันจะนำเราห่างไกลออกไปจากความจริง และหลายคนมากมายก็จะหลงติดตามทางนั้นไป พระเยซูคริสต์ได้ตรัสต่อไปเพื่อให้สติเราให้เห็นภาพลักษณ์ของโลก ในอนาคตข้างหน้า พระองค์ตรัสถึงสงครามน้อยใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกระจัดกระจายไปทั่ว พระองค์ตรัสว่าประเทศชาติจะลุกขึ้นมาขัดแย้งต่อสู้กันไม่ลงรอยกัน พระองค์ตรัสว่าอาณาจักรใหญ่ก็จะล่ม และหัวใจของคนก็จะเย็นชาลง พระองค์ตรัสถึงการทรยศหักหลัง แม้แต่ภายในครอบครัวก็จะมีการขัดแย้งเกลียดชังไม่ลงรอยกัน ความรักจะเหือดแห้งจางหายไป พระองค์ตรัสว่ามีคนมากมายจะร่วงหล่นออกไปจากความเชื่อศรัทธา อีกเช่นกัน พระองค์ไม่ได้บอกว่ามีเพียงบางคน แต่มีคนมากมาย คำเตือนที่พระองค์ทิ้งไว้ให้ เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันนี้พวกเราก็ได้เห็นกันอยู่ ถึงสัญลักษณ์ลักษณะที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ว่าเราอยู่ในยุคของจิตวิญญาณเสื่อมทรามสับสน ความจริงที่แท้จริงถูกเปลี่ยนความหมาย และไม่สำคัญ ความรักแทบจะไม่มีเหลือ และหมดความหมายไป ความเชื่อมั่นศรัทธาถูกทดแทนด้วยความสะดวกสบาย ผู้คนมากมายเผชิญกับความหดหู่ท้อแท้ใจ เกิดความเบื่อหน่าย เช่นที่เราเรียกกันว่าซึมเศร้า ซึ่งทำให้หัวใจเหล่านั้นดับมืดไป แต่ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ท่ามกลางปัญหาใด อย่างที่กล่าวมาทั้งหมด ให้เราระลึกไว้ว่าเราไม่ได้จนหนทาง พระเยซูคริสต์ได้ยื่นข้อเสนอไว้ให้เราทุกคน คำเตือนที่พระองค์ทิ้งไว้ให้เราไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะสร้างความหวาดกลัว แต่พระองค์ได้ให้ความหวังต่างหาก พระองค์ได้ทิ้งหลักยึดไว้ให้เรา นั่นคือพระสัญญาของพระองค์ ว่าพระองค์จะกลับมาด้วยฤทธานุภาพและความยิ่งใหญ่ และวันนั้นที่พระองค์เสด็จกลับมา ในทันทีนั้นจะมีฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าแลบทั่วท้องฟ้าไปหมด จะไม่มีใครพลาดการเห็นนั้นเลย และจะไม่มีใครรู้เลยว่าเมื่อไหร่ แม้แต่ทูตสวรรค์ พระบิดาเท่านั้นที่รู้เวลาที่แน่นอน พระเยซูคริสต์ถึงได้ย้ำเตือนเราอย่างสม่ำเสมอว่าให้เราตื่นอยู่ตลอดเวลา และมีความพร้อมอยู่เสมอ คำว่าเพียบพร้อมนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจัดการได้ในนาทีสุดท้าย แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวฝึกฝนในทุกๆวัน ความกระทันหันไม่ใช่ความเพียบพร้อม การผลัดวันประกันพรุ่งไม่ใช่การเตรียมตัว และพระเยซูคริสต์ก็ตรัสต่อไปด้วยคำอุปมาเกี่ยวกับสาวพรหมจารีสิบคน ในหนังสือแมทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ หนึ่งถึงสิบสาม ในคำอุปมานี้มีผู้หญิงสาวอยู่สิบคน ซึ่งกำลังรอเจ้าบ่าว คำที่พระองค์ใช้คือ สิบ คน ไม่ใช่สอง ไม่ใช่ห้า ซึ่งสิบคนนี้ได้ถูกแยกออกมาจากกลุ่มฝูงชนแล้ว ได้ถูกเลือกสรรไว้แล้ว ได้รับบัตรเชิญ และพวกเขาเหล่านั้นก็ได้รับตะเกียงกันทุกคน ดูจากภายนอกแล้วหญิงสาวเหล่านั้นดูจะมีลักษณะเหมือนกันหมด แต่ห้าคนในสิบคนนั้นมีการเตรียมตัวพร้อม ซึ่งเรียกว่าเป็นผู้ที่ฉลาด ได้นำน้ำมันติดตัวไปด้วยอย่างเพียงพอ ซึ่งต่างจากหญิงสาวที่เหลืออีกห้าคน ซึ่งไม่ได้เตรียมน้ำมันเผื่อไปเลย มีเท่าที่มากับตะเกียง เหตุผลที่เขาไม่ได้เตรียมตัว เพราะพวกเขาอาจจะคิดว่าเมื่อถึงเวลาเขาคงมีเวลาเหลือพอ หรืออาจเป็นเพราะเขาคิดว่าเขาคงขอยืมได้ หรืออาจเป็นเพราะในขณะที่เขาเตรียมตัวนั้น ลืมคิดไป เพราะมัวแต่ไปยุ่งวุ่นวายกับสิ่งอื่นๆ และคิดว่าไม่ต้องจริงจังเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เมื่อตกดึกมากขึ้น เริ่มสายเจ้าบ่าวก็ยังไม่มา หญิงสาวเหล่านั้นก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยจึงผล็อยหลับไป พอถึงตกดึกเที่ยงคืนก็มีเสียงตะโกนร้องว่าเจ้าบ่าวได้มาถึงแล้ว ให้เจ้าสาวออกมาพบ หญิงสาวทั้งสิบคนนั้นก็ตื่นขึ้น จัดแจงเตรียมตะเกียงและน้ำมัน มีห้าคนเท่านั้นที่มีน้ำมันพอ แต่อีกห้าคนนั้นที่เรียกว่าโง่เขลา เกิดความตื่นตระหนกตกใจขึ้น และก็เริ่มขอความช่วยเหลือ ขอแบ่งยืมน้ำมันจากหญิงฉลาดอีกห้าคน แต่หญิงฉลาดห้าคนนั้นก็รู้นะว่าน้ำมันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแบ่งยืมกันได้ ในที่นี้น้ำมันนั้นนำเสนอความเป็นส่วนตัว เป็นความสัมพันธ์โดยตรงกับพระเจ้า เป็นความสัมพันธ์ที่สร้างสมก่อเกิดมาจนเติบโต เป็นความพร้อมส่วนตัวของบุคคล ที่ไม่สามารถทำให้กันหรือแบ่งปันกันได้ ไม่มีใครเลยที่สามารถจะเตรียมหัวใจของเรานอกจากตัวเราเอง และในขณะที่หญิงโง่เขลาห้าคนนั้นวิ่งออกไปหาซื้อน้ำมันเพิ่มเติม ด้วยการที่ไม่ได้ตระเตรียมให้เรียบร้อยทั้งๆที่มีโอกาส เมื่อเจ้าบ่าวมาถึงประตู ประตูก็เปิดต้อนรับผู้ที่ตระเตรียมเพียบพร้อมเข้าไป แล้วประตูนั้นก็ได้ปิดไป เมื่อหญิงสาวห้าคนนั้นกลับมาก็สายไป ยืนร้องไห้หน้าประตู ขอให้พระองค์เปิดประตูหน่อย และเจ้าบ่าวก็ได้กล่าวคำที่เมื่อฟังแล้วทำให้หัวใจสลายกันมาจนถึงทุกวันนี้ คำพูดนั้นก็คือ เราไม่รู้จักเจ้าจริงๆ และพระเยซูคริสต์ก็ได้จบคำอุปมานี้ด้วยคำสั่งที่หนักแน่น ขอให้พวกเจ้าระแวดระวังตื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะพวกเจ้าจะไม่รู้เวลาชั่วโมงหรือนาทีเลย พระเยซูคริสต์ได้กล่าวว่ามีคนอยู่สองประเภท พระองค์ไม่ได้บอกว่าสองประเภทนั้นคือคนข้างนอกหรือคนข้างใน ผู้เชื่อแล้วหรือยังไม่เชื่อ แต่พระองค์บอกว่าสองประเภทนี้คือความแตกต่างของหัวใจในเหล่าผู้เชื่อ คือผู้เชื่อที่มีความเฉลียวฉลาดกับผู้เชื่อที่มีความโง่เขลา ผู้เชื่อที่เฉลียวฉลาดจะใช้ชีวิตประจำวันด้วยตาที่เปิดกว้าง เขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบในทุกเรื่อง แต่พวกเขายึดมั่นในความสัมพันธ์ด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อหัวใจพระเจ้า พวกเขาจะใช้เวลาศึกษาพระคำ พวกเขาจะอธิษฐานโดยที่ไม่คาดหวังว่าคำอธิษฐานนั้นจะต้องถูกตอบอยู่เสมอ และไม่ได้อธิษฐานเพื่อขอและบอกพระองค์ว่าต้องการอะไรแต่อย่างเดียว แต่พวกเขาจะอธิษฐานขอความเปลี่ยนแปลง พวกเขาระลึกได้ว่าเมื่อก่อนนี้ตอนที่เขาไม่ได้เดินอยู่ในทางของพระเจ้ากับพระเจ้า แตกต่างจากตอนนี้มาก ซึ่งเมื่อเขาได้เดินทางไปกับพระวิญญาณที่ทรงสถิตอยู่ภายใน พวกเขาจะรู้ได้ถึงเวลาที่ใกล้เข้ามา และจะไม่ละเลย เผลอหลับไปกับโลกใบนี้ พวกเขาจะใช้ชีวิตด้วยความตื่นตัวและเตรียมตัว เพื่อต้อนรับกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง แต่ผู้เชื่อประเภทที่โง่เขลา พวกเขาจะหลงไปกับสิ่งล่อลวง สิ่งแวดล้อม หรือใช้เวลาแก้ปัญหาไปกับสิ่งที่รบกวนใจในแต่ละวัน และคิดปลอบใจตัวเองอยู่เสมอว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจริงจังก็ได้ พวกเขาจะไม่เห็นความสำคัญในการเดินตามทางพระเจ้า พวกเขาจะคิดว่าการตามทางพระเจ้านั้นก็เหมือนกับการเปลี่ยนยางล้อรถ เมื่อมีปัญหา แม้ว่ายางจะแบนก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบยังขับได้ ผู้คนกลุ่มนี้อาจจะไปโบสถ์สม่ำเสมอ แต่ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ได้ยินคำเทศนาสั่งสอน แต่ก็ไม่มีรากฝัง หรือหยั่งลึกเข้าไปในหัวใจเลย เขาจะใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่รู้ถึงฤดูที่จะถึง และนั่นก็หมายถึงเขาจะไม่มีการเตรียมตัวต้อนรับในการกลับมาของพระองค์เลย เพื่อนๆพี่น้องทั้งหลาย ขอให้พวกเราทุกคนอย่าอนุญาตให้ตัวเองเข้าไปในกลุ่มประเภทที่สอง เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เราผลัดวันประกันพรุ่ง หรือปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไร ค่อยเดินไปช้าๆก็ได้ ขอให้เราอย่าละเลยคำเตือนของพระองค์ เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะขอยืมน้ำมันจากคนอื่น ไม่ใช่เวลาที่เราจะขอยืมความเชื่อที่แน่นแฟ้นของคนข้างเคียงมาช่วยเรา ในยุคนี้เราอาศัยอยู่ในโลกที่สั่นคลอนจริงๆ พระเยซูคริสต์กำลังเรียกผู้คนของพระเจ้าให้ตื่น ให้มีการเตรียมพร้อม ให้มีน้ำมันในตะเกียงอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่เสียงโห่ร้องนั้นจะถูกตะโกน อย่าปล่อยให้สายเกินไป ขอให้เราขอพระปัญญาของพระองค์ ขอให้พระองค์เขย่าหัวใจเราอีกครั้งหนึ่ง ขอให้พระองค์กำจัดรากที่ทำให้เราหลับไหลลุ่มหลงไปกับโลกอย่างง่ายดาย กำจัดรากของการผลัดวันประกันพรุ่งและความขี้เกียจ ขอให้พระองค์ช่วยให้เรามีความใส่ใจอีกครั้งหนึ่ง ขอให้เรากลับมามีความรักอีกครั้งหนึ่ง อนุญาตให้พระวิญญาณเติมเต็มชีวิตด้วยน้ำมันใหม่ ขอให้พระองค์สร้างความเปลี่ยนใหม่ในชีวิต ด้วยการขยันแสวงหาพระองค์ สร้างความสนิทสนมกับพระองค์ พระองค์พระเยซูคริสต์จะเป็นผู้เตรียมเราพร้อมเพื่อวันข้างหน้าที่จะมาถึง อยากให้เราคิดกันใหม่ว่าเวลานี้ไม่ใช่เป็นเวลาตกอับมืดมน แต่เป็นเวลาของการตื่นขึ้นลุกขึ้นต่างหาก มันเป็นเวลาของการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่พระเจ้าจะนำมา พระองค์กำลังตระเตรียมและเลือกเหล่าผู้เชื่อที่ฉลาด แยกออกมาจากเหล่าผู้เชื่อที่โง่เขลา และข่าวดีก็คือพวกเราทุกคนยังมีเวลาอยู่ ที่จะเลือกอยู่ในกลุ่มของเหล่าผู้เชื่อที่ฉลาด หรือเลือกที่จะไม่เคลื่อนไหวไม่เปลี่ยนแปลง และคงยังอยู่ในกลุ่มของเหล่าผู้เชื่อที่ง่วงเหงาหาวนอน คำถามคือเราจะเตรียมพร้อมไหม เราแวดระวังไหม อยู่ในพระคำอธิษฐานไหม คอยขยันเติมน้ำมันในตะเกียงไหม เพราะเมื่อเสียงโห่ร้องตะโกนนั้นเกิดขึ้น เจ้าบ่าวมาแล้ว ซึ่งการเสด็จกลับมาครั้งนี้ของพระองค์จะยิ่งใหญ่ตระการมาก เรามาร่วมใจอธิษฐานกัน องค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งปวง พระองค์ทรงดำรงความชอบธรรมและความจริง พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวง และพระนามของพระองค์ก็เกรียงไกรยิ่งใหญ่เหนือนามใดๆ พระองค์ทรงมีค่าและสำคัญเหนือไปกว่าลมหายใจทุกเฮือก ไม่มีเพลงสรรเสริญนมัสการเพลงไหนที่คู่ควรเท่ากับความจริงของพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักนั้นที่สุดลึกเหนือการวัด และความสัตย์ซื่อที่พระองค์มีให้กับเรา ขอบคุณพระองค์ที่ให้หมายเตือนเราไว้ เพื่อที่เราจะไม่ประมาทในการเตรียมตัว องค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกทั้งหลายไม่ต้องการใช้ชีวิตที่ง่ายต่อการหลงไหล ไม่ต้องการเดินอยู่ในชีวิตนี้ที่ครึ่งหลับครึ่งตื่น องค์พระเยซูคริสต์ ขอโปรดเมตตาช่วยให้ลูกทั้งหลายเป็นอย่างหญิงพรหมจารีที่ฉลาด ในคำอุปมาของพระองค์ที่ให้ไว้ ขอให้ลูกทั้งหลายตื่นตัวและเตรียมพร้อม เตรียมน้ำมันไว้ตลอดเวลา น้ำมันแห่งชีวิตพระสิริของพระองค์ อย่าให้ลูกเผลอไถลจนสายไปจนพลาดไป เมื่อเสียงแตรดังดังขึ้นและเสียงตะโกนดังก้อง ในขณะที่พระองค์เสด็จมา โปรดเมตตาประทานสติปัญญาของพระองค์ สันติสุข การถ่อมตนและการแยกแยะให้ลูกทั้งหลายด้วย ในขณะที่ลูกอ่านพระคำพระวจนะของพระองค์ ขอพระองค์โปรดช่วยเปิดเผยให้ลูกได้รับความจริง ลูกไม่ต้องการอ่านเพราะหน้าที่ แต่ต้องการอ่านเพราะหัวใจรัก ในขณะที่ลูกอ่านขอให้ทุกๆคำในทุกๆหน้ากระดาษ เผาหัวใจนี้ให้เร่าร้อนด้วยความจริง ขอให้ลูกทั้งหลายได้มีการเปลี่ยนแปลง พลิกผันชีวิตอย่างสิ้นเชิง ขอให้ตาในจิตวิญญาณของลูกเปิด เพื่อจะได้เห็นความจริง ไม่ว่าอะไรที่กำลังเกิดขึ้นในโลกนี้ ลูกจะไม่หลงกระแสข่าวและข้อมูลนั้นไป แต่พระองค์เท่านั้นที่จะทรงเปิดเผยและสอนลูกทั้งหลาย ให้เดินอยู่อย่างมั่นคงในความจริง ความรักที่ไม่มีอะไรสามารถมาเปลี่ยนแปลงได้เลย องค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ตรัสไว้ในหนังสือแมทธิว บทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สี่ ว่า ระวังให้ดี อย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านให้หลง และนั่นก็เป็นคำเตือนแรกเมื่อกล่าวถึงยุคสุดท้าย พระองค์ลูกรู้ว่าการหลอกลวงนั้นเกิดขึ้นในทุกๆสถานที่ มีเสียงต่างๆมากมาย มีหลายความคิดเห็นเหลือเกิน มีหลายผู้คนและก็หลายข้อมูล และต่างก็ยืนยันกันว่าทางนี้ถูก ยืนยันว่าเป็นทางของพระองค์ เป็นทางรอด เป็นเสียงของพระองค์นะ แต่เมื่อลูกได้ตรวจใจตัวเองและพิจารณาความจริง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้น ก็ไม่ได้นำลูกเข้าใกล้พระองค์เลย ขอองค์พระบิดาเจ้าปกป้องป้องกัน อย่าให้ลูกทั้งหลายตกอยู่ในการล่อลวง จากคำสอนที่ผิด จากครูสอนผู้นำที่ร่วงหล่นหลงทาง คำสอนที่ไม่ได้ดึงใจให้ลูกฟื้นฟูและติดสนิทกับพระองค์ ขอพระองค์ช่วยไม่ให้ลูกใจง่ายโง่เขลา ขอพระองค์ตักเตือนลูกไม่ให้หลงไหลไปในคำเทศนาที่ฟังแล้วแค่รื่นหู และรู้สึกดีในอารมณ์ของตัวลูกเองเท่านั้น แต่ไม่ได้ทำให้ลูกบริสุทธิ์ขึ้นหรือชอบธรรมขึ้นเลย ลูกไม่ต้องการความจริงครึ่งเดียวพระองค์ ลูกต้องการคำเทศนาคำสอนของพระองค์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความจริง เหมือนตอนที่พระเยซูคริสต์ตรัสกับเหล่าสาวก เพื่อคำนั้นจะได้กระชากความบาป ความหลงไหลและดึงลูกกลับมาให้กลับใจ ทำให้ลูกตื่น ทำให้ลูกสยบจำนนอย่างจริงจังในทุกๆวัน ดังที่กล่าวไว้ในหนังสือแมทธิว บทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ที่พระองค์ตรัสไว้ว่า จะมีผู้พยากรณ์เท็จหลายคนเกิดขึ้น และล่อลวงคนเป็นอันมากให้หลงไป ความรักของคนเป็นอันมากจะเยือกเย็นลง เพราะความชั่วช้าจะแผ่ขยายออกไป แต่พระองค์ก็ทรงให้ความหวังไว้ในข้อที่ สิบสาม สิบสี่ ว่า แต่ผู้ที่ทนได้จนถึงที่สุด ผู้นั้นจะรอด และข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรนี้จะประกาศไปทั่วโลก ให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติ แล้วที่สุดปลายจะมาถึง องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้ลูกเป็นคนคนนั้นที่อยู่จนถึงสุดปลาย ด้วยใจมั่นคง ขอให้พระองค์ปกปักหัวใจดวงนี้ให้อ่อนโยนเมตตา ไม่เป็นไปตามโลกนี้ที่หัวใจกลายไปและแข็งกระด้าง ขอพระองค์อย่าอนุญาตให้ความรักของลูกเยือกเย็นต่อพระองค์ ขอพระองค์อย่าอนุญาตให้ความอยากปรารถนา ความชอบหรือ passion ต่างๆนั้นมีความยิ่งใหญ่กว่าพระองค์เลย แต่ขอให้พระองค์เผาความชอบความปรารถนาและ passion เหล่านั้น ถึงแม้ว่าผู้คนอาจจะหัวเราะเยาะล้อเลียนก็ตาม ขอพระองค์สอนลูกให้มีความรัก และไม่ใช่ความรักทั่วๆไปนั้น แต่เป็นความรักที่พระองค์ปรารถนาจะให้ลูกทั้งหลายมี ขอให้พระองค์ช่วยลูกให้รักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจ สุดความคิดสุดกำลัง และขอให้พระองค์ช่วยให้ลูกสามารถรักผู้อื่นได้อย่างที่พระองค์พึงประสงค์ แม้แต่ขณะเวลาที่ยากที่สุด ในขณะที่ต้องให้อภัยในสิ่งที่ให้อภัยไม่ได้ ขอให้ลูกสามารถยืนหยัดอย่างหนักแน่นในพระคุณ และความจริง แม้ว่าความมืดมนนั้นจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกที ขอให้แสงสว่างของพระองค์ในตัวลูกสว่างมากขึ้น ขอให้ชีวิตของลูกเป็นแบบอย่างที่จะนำทางผู้หลงหายเข้าไปหาพระองค์ และไม่ใช่เพราะคำพูดของลูกเองเลย แต่เป็นตัวอย่างของการเกิดใหม่ที่พระองค์ประทาน ขอพระองค์ทรงรักษาลูกให้สะอาดหมดจด ขอพระองค์ช่วยให้ลูกเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เติมเต็มลูกในแต่ละวันทุกวัน ให้พละกำลังลูก และให้ความกล้าที่จะปฏิเสธบาปทั้งปวง กล้าที่จะยืนยันที่จะเลือกอยู่ในความบริสุทธิ์ของพระองค์ พระคำของพระองค์ในสดุดีบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวว่า โอ้ ขอทรงระแวดระวังชีวิตของข้าพระองค์ และช่วยข้าพระองค์ให้พ้น ขออย่าให้ข้าพระองค์ได้รับความอาย เพราะข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ขอให้ความสุจริตและเที่ยงธรรมสงวนข้าพระองค์ไว้ เพราะข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่ พระบิดาขอให้พระองค์ปกป้องปกปักและสงวนลูกทั้งหลายไว้ในทุกๆชั่วโมงทุกๆนาที ช่วยให้ลูกมีสัจจะมีความซื่อสัตย์ในขณะที่โลกนี้มีแต่ความหลอกลวง ขอให้พระองค์ช่วยให้ลูกอ่อนโยน แม้ในเวลาที่ทุกอย่างเกรี้ยวกราดหยาบคาย ขอให้พระองค์ช่วยให้ลูกสัตย์ซื่อในเวลาที่ผู้คนละเลยและเอาเปรียบ เมื่อใดที่มีการหลอกลวง มีการยั่วยวนหลอกลวงเกิดขึ้น ขอให้ลูกมีความเข้มแข็งหนักแน่น ขอพระองค์เป็นเสียงกระซิบข้างหูที่ชี้นำบอกทาง ขอให้พระองค์ช่วยให้ลูกเดินออกมาจากความเท็จ และทุกอย่างที่ทำให้พระองค์เสื่อมเสีย ขอพระองค์อย่าอนุญาตให้ลูกหลงไหลเลื่อนไหลตามไปกับสังคมและฝูงชน แต่ให้มีรากที่แข็งแรงที่ปักลึกอยู่ในความเข้มแข็งที่ซ่อนเงียบอยู่ในพระวิญญาณ ในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสาม พระองค์ได้ให้ถ้อยคำสัญญาที่สวยงามไว้ ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านนอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ทั้งหลาย แต่พระองค์ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์จะไม่ส่งให้ท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ แต่เมื่อท่านถูกทดลองนั้น พระองค์จะทรงโปรดให้ท่านมีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ ด้วยเพื่อท่านจะมีกำลังทนได้ ขอบคุณพระองค์ที่ไม่อนุญาตให้การทดลองนั้นเหนือกว่าความสามารถของลูกที่จะทนได้ ขอบคุณพระองค์ที่ไม่เคยทอดทิ้งลูกในขณะที่ลูกกำลังสู้ศึกอยู่ในสงคราม ขณะที่ลูกอ่อนแอพระองค์ทรงเป็นกำลัง และเมื่อเวลาที่ลูกหกล้ม พระองค์ก็ฉุดมือขึ้น เวลาที่ลูกตกอยู่ในความมืด พระองค์ก็ให้แสงสว่างส่องทาง องค์พระเยซูคริสต์โปรดให้สายตาของลูกจ้องจับอยู่ที่พระองค์ โปรดอย่าอนุญาตให้ลูกเคลิ้มหลับหลงไป โปรดอย่าปล่อยให้ลูกหลงทางไป ขอให้จิตวิญญาณของลูกตื่นตลอด และหัวใจของลูกเร่าร้อนเรียกหาพระองค์ตลอดเวลา ขอให้ลูกเป็นเหมือนดังหญิงสาวที่ฉลาดห้าคนนั้น ที่ตะเกียงมีน้ำมันล้น มีความพร้อมตลอดเวลา เพราะวันนั้นวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้ง อาจจะเร็วเกินกว่าความคาดคิดของลูกเองด้วยซ้ำ และในวันนั้นเมื่อท้องฟ้าเปิดออกเสียงแตรดังก้อง ลูกต้องการพร้อม ลูกต้องการประสบพระพักตร์ของพระองค์ ให้พระองค์รู้ว่าลูกซื่อสัตย์ซื่อตรงและวางใจ นมัสการพระองค์ด้วยความรอคอยด้วยหัวใจที่ร่าเริงยินดี ในหนทางที่พระองค์เติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเดินอยู่ในความจริง องค์พระเจ้าโปรดตะเตรียมลูกชะล้างลูกเติมเต็มลูก ขอให้ลูกเข้าใจว่าความร่าเริงยินดีที่แท้จริงไม่ได้มาจากโลกใบนี้ แต่เป็นการที่ลูกสามารถรู้จักพระองค์อย่างลึกซึ้งส่วนตัวในชีวิตประจำวัน ลูกรักพระองค์พระเยซูคริสต์ ลูกรอคอยพระองค์ รอคอยการกลับมาของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่ได้ยินคำอธิษฐานของลูก ลูกขออธิษฐานในนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ใสสะอาดที่สุด องค์พระเยซูคริสต์ เอเมน หากว่าคำอธิษฐานนี้ได้แตะหัวใจของผู้ฟัง ขอให้เขียน เอเมน ในคอมเมนต์ ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ตอบรับในความเชื่อศรัทธา เป็นการยอมรับข้ออธิษฐาน และขออธิษฐานให้ทุกคนได้รับพระพรในบทคำอธิษฐานนี้ในนามของพระเยซูคริสต์ หากใครต้องการให้อธิษฐานให้เป็นพิเศษก็สามารถเขียนลงไว้ในคอมเมนต์ได้ เรายินดีที่จะอธิษฐานให้ ขอให้พระคุณและสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์สถิตอยู่กับพวกเราทุกคน